กดกดกดอยู่นั่นแหละเป็นไรนักหนาฮะ
น้ำมนต์ คุณช่วยแบ่งที่แปลงหนึ่งให้ลูกของอีฟได้ไหม
คำก็อีฟสองคำก็อีฟอีฟเมียเก่าคุณน่ะมันได้ตายไปนานแล้ว อย่าหวังว่าฉันจะแบ่งอะไรให้ลูกของมันนะ
คุณมันไม่ใช่คน คุณเป็นผู้หญิงเร็ว อย่าคิดว่าผมไม่รู้นะ ว่า2-3 ปีที่ผมป่วยไม่แข็งแรงอะคุณไปเล่นชู้กับไอ้นนท์
แล้วทำไม คุณรู้แล้วคุณจะทำอะไรฉันได้ ไอ้คนไร้น้ำยา
เมียไม่รักดี
นี่คุณจะสู้ฉันเหรอคุณจะสู้กับฉันเหรอ แรงจะสู้ฉันคุณยังไม่มีเลย ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ นนท์เขาเด็กมาก แล้วตอนนี้เรากำลังวางแผนมีลูกกัน ใจเย็นๆนะ อย่าตื่นเต้นไป รอให้ฉันจัดการทรัพย์สินของคุณให้เรียบร้อยก่อน แล้วคุณก็ตามเมียเก่าคุณไป พี่สาวคุณโทรมา อย่าดื้อนะ เดี๋ยวเขาจะเป็นห่วงคุณเอา ฮัลโหลค่ะพี่เหมย
น้ำมนต์แจ๊บเป็นยังไงบ้าง
เขาเหรอคะ อาการเหมือนเดิมเลยค่ะ บางครั้งอ่ะชอบพลั้งเผลอ บางทีนะคะ ควบคุมสติอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลยค่ะ
เฮ้ยอีนางงูเห่า
พี่เหมยได้ยินไหมคะ งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ ต้องรีบไปดูแจ๊บก่อน เดี๋ยวจะโกรธไปกันใหญ่ ค่ะ
คุณมันไม่ใช่คนอ่ะ
ไม่มีใครเป็นคนทั้งนั้นแหละ ดูสภาพคุณตอนนี้สิ ยิ่งกว่าหมาจนตรอก
ผิดที่ผมเอง ที่พาอีนางงูเห่าเข้ามาในบ้าน
คุณต้องเร่งหน่อยนะ เดี๋ยวถ้าพลาดโอกาสขึ้นมาจะยุ่งแล้วนะ
ฉันรู้แล้วน่ะ ที่รักก็เร่งอยู่นั่นแหละ จะว่าไปนะ บ้านนี้เขี้ยวมาก ทรัพย์สินทุกอย่าง ดันมีชื่อพี่สาวมันห้อยอยู่ด้วย ไม่งั้นนะฉันได้มานานละ
แล้วเอาไงล่ะทีเนี้ย
พี่สาวมันกลับมาละ ฉันกำลังจะไปรับอยู่นี่แหละ อาทิตย์นี้นะฉันจะต้องปิดบัญชีทรัพย์สินทุกอย่างให้ได้เลย บาส มานี่สิ แล้วแกอย่าให้ฉันจับได้อีกนะ ว่าแกแอบเอาไปเททิ้งเนี่ย เอาไปให้เจ้านายแกได้ละ แล้วก็ยืนดูจนกว่ามันจะกินหมดถ้วยนี่แหละ
ครับคุณน้ำมนต์
บาส แนวมาดูสิ ไปได้ละ
ครับคุณน้ำมนต์
ที่รัก ช่วงนี้คุณอย่าเพิ่งมาหาฉันนะ ฉันขอจัดการทุกอย่างให้เสร็จก่อน คุณกลับไปก่อนนะ พี่เหมยทางนี้ค่ะ
น้ำมนต์จริงๆน้องไม่ต้องมารับพี่ก็ได้นะพี่ไปเองได้
ได้ไงล่ะคะพี่เป็นพี่สาวหนูนะ โรเบิร์ตเอากระเป๋าขึ้นรถ
ขอบใจจ้ะ น้ำมนต์แจ๊บเขายังนอนอยู่ห้องเดิมไหมอ่ะป่วยขนาดเนี้ยพี่ว่าพี่อยากจะไปดูเขาก่อนแล้วเราค่อยมาคุยเรื่องทรัพย์สินของเขานะ
พอดีว่าหนูกลัวดูแลเขาไม่สะดวกอะค่ะเลยย้ายเขามาอยู่ห้องชั้นล่าง ตอนนี้เขาน่าจะนอนอยู่ค่ะ พี่เหมย รอหนูด้วยค่ะเดี๋ยวหนูพาไป แจ๊บ พี่เหมยมาหาคุณแล้วนะ คุณตื่นมาดูพวกเราหน่อยสิ
น้ำมนต์ นี่แจ๊บเขาป่วยแบบเนี้ยก็ไม่ใช่วันสองวันแล้วนะ น้ำมนต์ต้องเตรียมใจไว้บ้างนะ
นั่นแหละค่ะพี่เหมย หนูถึงรีบเร่งให้พี่เหมย มาจัดการทรัพย์สินของเขา
รีบมาโอนให้คุณน่ะสิไม่ว่า
แจ๊บ นี่คุณตื่นมาได้ยังไงเนี่ย
ทำไมผมจะตื่นไม่ได้หรือคุณเสียใจที่ผมตื่นมาได้ คุณมันอำมหิตไม่ใช่คน คุณหลอกเอาเงินผมคุณสวมเขาให้ผม
เนี่ยเห็นไหมคะพี่เหมย หนูบอกแล้วว่าบางครั้งอะแจ๊บเขาชอบพร่ำเพ้อ พี่เหมย พี่เหมยอย่าไปฟังเขานะคะ พี่ตบฉันทำไมเนี่ย
แค่นี้มันยังน้อยไปสำหรับคนอย่างเธอ
พี่ไม่มีสิทธิ์มาตบฉันนะ ฉันไม่ผิดอะไรเลย
นี่เธอยังไม่สำนึกอีกเหรอ เธอสวมเขาให้น้องชายฉันน่ะฉันไม่ว่า เพราะมันเป็นเรื่องของพวกเธอ เธอจะแอบขโมยเงินของน้องชายฉันไปเปย์ให้ผู้ชายอื่นน่ะฉันก็ไม่ว่าเพราะเธอเป็นเมียเขาเขาเลือกเธอมาเอง แต่เนี่ย เธอเอาชีวิตของน้องชายฉันมาล้อเล่นแบบเนี้ยฉันยอมไม่ได้
พี่มากล่าวหาฉันแบบนี้ได้ยังไง ฉันต้องดูแลน้องพี่ไหนจะต้องออกไปทำงานแทนเขาอีก ดูแลบ้านหลังนี้อีก พี่จะมากล่าวหาฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
หยุดเล่นละครได้แล้วนะน้ำมนต์
เล่นละครเหรอ หลักฐาน พี่มากล่าวหาฉันแบบนี้ พี่มีหลักฐานไหม
หลักฐาน เหรอ พอไหม ถ้ามันไม่ช่วยกินโจ๊กไว้อะคนที่นอนสลบอยู่ก็คงจะเป็นพี่แจ๊บ
พี่แจ๊บ นนท์ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะแล้วคุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ถ้าไม่มีผมอ่ะป่านเนี้ยก็ไม่รู้ว่าเงินจะตกไปอยู่ในมือชายอื่นมากเท่าไหร่
นนท์ นี่คุณเข้ามาหลอกฉันเหรอ คุณเข้ามาหลอกฉันทำไม
หยุดได้แล้ว เธอต่างหากไม่รักดีไม่รู้จักพอ ไม่มีใครเขาหลอกเธอได้หรอกนะถ้าเธอมั่นคงไม่สัมสอนเราไม่น่ามืดตามัวเพราะเงินน่ะ
นนท์
เป็นไงล่ะโดนคนที่รักที่สุดหักหลังอ่ะ มันรู้สึกยังไง ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ นนท์น่ะเขาเป็นคนของฉัน เขารู้หมดทุกอย่างว่าเธอจะทำอะไรที่ไหนยังไง เขายังรู้ด้วยซ้ำว่าก่อนที่เธอจะมาคบเขาอ่ะเธอคบกับผู้ชายมาตั้งกี่คน
หยุด หยุดพูดได้แล้ว
เธอต้องรับผลกรรมทุกอย่างที่เธอได้ทำไว้ ฉันได้เตรียมหลักฐานทุกอย่างในการฟ้องเธอแล้ว
นนท์ นนท์คุณจะไม่ทิ้งฉันไปไหนใช่ไหม ถ้าเกิดอะไรขึ้นคุณจะอยู่กับฉันจะไม่ทิ้งฉันใช่ไหม
หยุดเถอะ ผมไม่ได้เข้ามาเพื่อรักแต่ผมเข้ามาเพื่อดัดสันดานคนอย่างคุณต่างหาก
ทำไม
แจ๊บ แกก็ไม่ต้องมาทำหน้าเศร้าหรอก ทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันก็เกิดจากการกระทำของแกทั้งนั้น แล้วที่แกต้องมาเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่าแกเองก็ไม่รู้จักพอตั้งแต่แรก เป็นไงเราวันนี้บ้านแตกลูกแกต้องขาดความอบอุ่น ทรัพย์สินเงินทองก็ต้องสูญสิ้นไป นนท์ อีกสักพักบาสเขาคงฟื้นจากยาสลบอ่ะ ฉันฝากเธอดูแลบาสด้วยนะ
ครับ